สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรสวนมันซุคนนะครับผม มื้อนี้พ่อบ้านงานหลาย ก็พามาเบิ่งมันพวงเพชร เดือนหนึ่งนะครับ แต่ว่าช่วงฉีดอยู่นี่บ่ทันได้ถึงเดือนดีนะครับผม ฉีดปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ เป็นยูเรีย บวกกับปุ๋ยสูตร 20 20 20 นะครับ ยูเรียก็เป็น 4600 เป็นการเร่งการเจริญเติบโตของมันสำปะหลังช่วงแรกนะครับ ในช่วงเดือนแรก ให้เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นแข็งแรง อันนี้มาถากหญ้านะครับ หลังจากเฮาฉีดไปแล้วประมาณ 7 มื้อ วันนี้ฝนตกดูหลายก็เลย หญ้าก็ขึ้นไวๆ ครับนี่ แต่ว่าต้นมันนี่ก็สิใหญ่ขึ้นอยู่หลายอยู่เด้อครับ เทียบกับช่วงแรกที่เฮาฉีดก่อนหน้านี้ 7 มื้อนะครับ นี่ผ่านไป 7 มื้อ มาถากหญ้านี่ก็เบิ่งต้นมัน เบิ่งเขียวขึ้น สูงขึ้น แตกพุ่ม แตกพุ่มหลายขึ้นอยู่ครับ เพิ่นได้กินปุ๋ยก็เลยทรงเจริญเติบโตดี แต่ว่าก็สิลองฉีดนี่แหละครับ ไปตลอด เพราะว่าพ่อบ้านงานหลายคิดว่ามันก็สิประหยัดกว่าการใช้ปุ๋ยเม็ดอยู่ เพราะว่าปุ๋ยเม็ดกระสอบหนึ่งก็แพง แพงอยู่ ก็เลยว่าสิฉีดเอาดีกว่า ฉีดทางใบเอาดีกว่า แต่ก็สิฉีดดู๋แหน่ ความถี่ในการใส่ปุ๋ยก็สิหลายขึ้น แต่ว่าเทียบกับราคาปุ๋ยเม็ดแล้วก็ยังพอฟังอยู่ อันนี้นี่เฮาสิฉีดทุกๆ 10 มื้อนะครับ 7 ถึง 10 มื้อ แล้วเฮาก็สิติดตามผลทุกๆ 10 มื้อมันสิใหญ่ขึ้นส่ำใดนะครับ การฉีดปุ๋ยทางใบช่วงแรกๆ นี่นะครับ เฮาสิฉีดไปจนอายุมันฮอด 3 เดือนนะครับ จั่งสิเปลี่ยนสูตรปุ๋ย ฉีดเร่งหัว แต่ว่าช่วงนี้เฮาก็เอาหญ้าไปซะก่อนนะครับ เอาหญ้าให้มันได้ 3 เดือนแรกนี่แหละครับ ถากหญ้าไปแล้วก็สลับกับรถพรวนสิมาพรวนให้เบิ่งเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับ เดือนละเทื่อ เราสิพรวนร่องแล้วก็สาดกลบร่อง สาดกลบคูมัน ก็สำหรับแปลงนี้นี่ เราก็สิพยายามบ่ใช้สารเคมีเกี่ยวกับการฆ่าหญ้านะครับ เราสิถากหญ้าแล้วก็เอารถพรวนมาเข้า สลับกันไป ว่ามันสิได้ผลส่ำใด เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกถี่ซะเหลือเกินครับ สำหรับคลิปนี้พ่อบ้านงานหลายก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามกันนำแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ